สวัสดีครับเจอกันแล้วนะฮะวันนี้นะครับหัดมีรถตัก KOMATSU นะฮะเป็นรุ่น WA 470 รุ่น 7 นะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับนี่นะฮะ470 รุ่น 7 นะก็เรียกได้ว่าเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่มากๆนะเพราะว่าตัวขีด7ตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใหม่นะฮะก่อนรถที่ขายที่สุด KOMATSU บ้านเรานะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเข้าไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับลูกค้าครับใหม่กว่ารถส่วนหนึ่งรุ่นเพราะว่าที่ศูนย์ KOMATSU บ้านเราเนี่ยยังขายแค่ตัว 470 รุ่น 6 อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นรุ่น 7 ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกได้เลยว่าสวยมากนะฮะใหม่มากนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวขนาดบุ้งกีของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะมาพร้อมกับขนาดบุ้งกี4คิวครึ่งนั่นเองนะครับลูกค้าครับตามสไตล์470 รุ่น 7 เลยนะครับ4คิวครึ่งแบบนี้เลยนะครับนี่สภาพบุ้งกีเนี่ยก็มาสวยนะเนื้อเต็มๆแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีรอยทะลุรอยฉีกขาดรอยเสียหายตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกีของเขาเลยนะครับอันนี้นะครับนี่แขนเขินนี่สวยนะรอยร้าวรอยดำเนี่ยไม่มีนะครับแล้วก็เบอร์ยางเนี่ยก็แน่นอนนะเป็นยางเบอร์ 26.5 25 นะครับตัวนี้นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ นี่หล่อมาก 470-7 นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวนี้เนี่ยบางโคลนหลังนะฮะติดมาให้เรียบร้อยเลยทั้งสองฝั่งนะแล้วก็เจ้าตัวบังโคลนตัวนี้ไม่ใช่บังโคลนธรรมดานะฮะเขาเป็นบังโคลนสไลด์นั่นเองนะครับลูกค้าครับเวลาเปิดเนี่ยคือเราสามารถสไลด์ไปมาซ้ายขวาได้เลยนะครับไม่ต้องยกน้ำหนักแบกน้ำหนักแบบรุ่นเก่าต่อไปแล้วนะครับสามารถสไลด์ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคันของเขาก่อนนะครับนี่นะฮะด้านข้างเนี่ยตีตา 470 แบบนี้นะครับกล้องหลังแน่นอนตามสายรุ่นใหม่มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับพัดลมเนี่ยก็จะเป็นระบบพัดลมไฮดรอลิกแบบใหม่นะครับนี่นะฮะความเร็วรอบก็จะหมุนออโต้เลยยิ่งร้อนยิ่งแรงนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ร้อนเนี่ยก็จะค่อยๆหมุนนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะหล่อมากนะครับรูปทรงเนี่ยก็แน่นอนนะเป็นโฉมใหม่นะฮะไม่ใช่แบบโฉมเก่าแบบรุ่น 6 อีกต่อไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่และรุ่น 7 นะฮะโฉมใหม่นะฮะทำรูปทรงเนี่ยออกมาได้เท่สวยมากๆนะฮะดูแข็งแรงบึกบึนทนทานนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อมากนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเกียร์กันนิดนึงนะครับในส่วนของเกียร์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะใช้งานเป็นระบบเกียร์ torque นะครับตามสายรถตักไซส์ใหญ่นะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับเขาจะมีฟังก์ชันนะฮะของเกียร์ออโต้มาให้เราได้ใช้งานด้วยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปลองเล่นข้างบนนะฮะเพราะว่าเขาจะสามารถสั่งใช้งานได้ตอนอยู่ด้านบนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเกียร์ก่อนนะตอนนี้นะครับ นี่นะครับ แห้งๆสวยๆนะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมของเกียร์ของเขาเนี่ยไม่มีเลยสภาพเกียร์เนี่ยก็สวยมากนะตัวนี้นะครับเงาเงาวิบๆเลยนะฮะหล่อมากนะฮะ หล่อๆนะครับแขนเขินนี่ไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับไม่ต้องห่วงเลยรุ่นใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดฝาเครื่องด้านหลังดูกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์ของเขากันต่อนะครับไป นี่นะครับก็พอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะฮะก็เจอเครื่องยนต์นะฮะเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับผมวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับนี่นะฮะหล่อๆเลยแล้วก็บังโคลนสไลด์ที่ผมบอกเนี่ยคือเขาสามารถสไลด์ไปมาซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะสามารถดึงสไลด์ไปมาซ้ายขวาแบบนี้ได้เลย ไม่ต้องมานั่งแบบคอยยกนะฮะเจ้าตัวแผงหลังพร้อมกับบังโคลนแบบรุ่นเก่าอีกต่อไปแล้วนะฮะเราสามารถสไลด์แบบนี้ได้เลยแล้วก็ด้วยความที่เขาสไลด์ได้เนี่ยเวลาเปิดสวิตช์เครื่องเนี่ยจะทำได้สบายนะฮะแล้วก็ง่ายมากๆนะครับตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อนะตัวนี้นะครับ นี่นะครับสภาพฝั่งเทอร์โบนะฮะบอกได้เลยว่าแห้งๆนะฮะสวยๆนะตัวนี้นะครับนี่ 6D 125นะครับหล่อมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ได้ทำการสไลด์เปิดรอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วจะได้ดูกันง่ายๆนะครับ นี่นะครับ แห้งๆกริบๆนะฮะตัวนี้นะครับจุดรั่วซึมนะไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องของเขาเนี่ยนะฮะก็ทำงานได้แน่นดีมากๆเช่นกันนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่นะฮะฝั่งนี้ก็แน่นอนนะฮะบังโคลนสไลด์เช่นเดียวกันนะครับนี่สไลด์ไปมาซ้ายขวาแบบนี้ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดฝาก่อนนะฮะลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนหัวเก๋งนะมาลองขับ test ในส่วนของพวกแรงปั๊มนะฮะแล้วก็แรงเกียร์ของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตาภายในนะของเจ้าตัว 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับตัวเบาะที่ขาดนี่ลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะครับรถมันเพิ่งมานะเดี๋ยวพอส่งมอบให้ลูกค้าก่อนส่งมอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเก็บหุ้มให้ใหม่หมดเลยนะครับนี่พอดีรถมันเพิ่งมานะฮะยังไม่ได้มีเวลาทำอะไรกับเขาเลยนะครับนะฮะนี่นะฮะหน้าตาภายในประมาณนี้นะครับ แอร์เอิงนะฮะเพื่อระบบการทำความเย็นเนี่ยมาเย็นพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับตัวนี้นะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้สบายๆเลยนะครับกล้องหลังชัดแจ๋วนะฮะระบบ control เป็น control คู่แน่นอนนะครับตามสายรถตักสายใหญ่นะขึ้นลง1ตัวคว่ำหงาย1ตัวนะครับนี่ลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับนี่นะฮะกดตัวลอยขึ้นลงได้สบายๆชิวๆเลยนะครับแล้วก็จังหวะการยกแขนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะนิ่มมากๆ control ก็นิ่มนะใช้แค่นิ้วผลักเนี่ยก็ไปแล้วนะครับตัวนี้นะครับนี่ นะฮะแจ่มแมวนะครับบอกเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวมาลอง test เกียร์กันบ้างนะครับในส่วนของเกียร์ของเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็ตามสายเกียร์ torque เลยนะครับเขาจะมีไม้ทั้งหมด4เกียร์นะตามนี้เลยเดินหน้า4แล้วก็ถอยหลัง4ตามนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์นะฮะ manual แล้วก็ auto เนี่ยเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่แค่ปุ่มง่ายๆแค่นี้เลยนะครับถ้ารูปมือเนี่ยตรงตัวเลยเป็น manual นะฮะถ้า auto นะฮะจะมี2ระดับมี auto low แล้วก็ auto high นะครับก็สามารถปรับใช้งานได้แล้วแต่หน้างานแล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับนี่นะฮะโอเคมาเดี๋ยวมาลองไล่ test เกียร์กันเดี๋ยวเริ่มจากเกียร์1ไปเลยนะครับนะ1นะครับ2นะครับ 3นะครับ แล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะ นิ่มๆนะครับเดี๋ยวลองเดินหน้ากันบ้างนะครับเริ่มที่เกียร์1เหมือนเดิมนะ ไปทางขวานะครับ2นะครับ3แล้วก็เกียร์4นะครับ นี่นะฮะใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะตัวนี้นะครับแล้วก็จังหวะการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็นิ่ม smooth ดีมากๆนะครับนี่นะฮะพวงมาลัยนิ่มนะตัวนี้นะครับ ยังไม่หนำใจเราเดี๋ยวเราลองลากเกียร์4ให้ดูด้วยนะครับนี่ลากไปเลยนะครับนี่แป๊บเดียวนะฮะไม่ต้องรอรอบนานนะฮะมาเลยนะครับ เกียร์เนี่ยครบนะฮะทุกเกียร์นะครับแล้วก็เกียร์นะฮะการทำงานของเกียร์ของเขาแล้วก็รอบในการทำงานของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็ไวดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะเฟี้ยวนะครับตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับเกียร์แรงปั๊มแรงนะฮะใช้งานได้ครบทุกอย่างแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยก็หมุนได้นิ่มตามไม้ตามมือดีปกติเลยนะครับทำงานทั้งวันเนี่ยแบบนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมสภาพนะฮะภายนอกภายในนะฮะเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับผมเจ้าตัวรถตัก KOMATSU นะฮะ WA 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะหล่อมากแล้วก็ในส่วนพวกแรงปั๊มเกียร์เครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยงานพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะฮะกับเจ้าตัว KOMATSU WA 470 รุ่น 7 คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านสนใจนะฮะก็อย่าลืมติดต่อตามเบอร์โทรตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะค่าตัวของน้องเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยอยู่แค่2ล้านกลางๆเท่านั้นนะครับอย่าลืมนะถ้าเกิดท่านสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ